สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็นะครับมาอยู่กับข้อเหวี่ยงนะครับผม ซูซูกิคาเซ่112นะครับผม เป็นข้อเหวี่ยงนะครับรถคลัตช์เท้านะครับตัวนี้นะครับผม ก็ยืดถาวรนะครับลูกค้าส่งมาทำนะครับ นี่ครับผมยืดถาวรนะครับผม ใส่ก้าน2จังหวะนะครับผมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับผม นิ่งนิ่งเนียนเนียนแน่นแน่นไปเลยครับผม และที่สำคัญนะครับผมรถรุ่นนี้นะครับผมมันมีความพิเศษตรงไหนนะครับผมจะมาอธิบายบอกให้เข้าใจกันในคลิปนี้เลยครับผมนะครับ สาวก KSR นะครับผมคาเซ่นะครับผม สมาร์ทนะครับ ความพิเศษของมันเนี่ยคือนะครับลูกค้าทำมาแล้วตัวหนึ่งนะครับยืดก้าน2จังหวะแบบนี้เลย นะครับผมขี่แป๊บเดียวลูกติดแป๊บเดียวสลักติดสลักไหมนะครับผมแป๊บเดียวพัง นะครับ ก็ลูกค้านะครับส่งมานะครับให้ทำใหม่หนึ่งตัวนะครับผมแต่ตัวนั้นเขาไม่ได้ทำที่นี่ไป นะครับอันนี้ก็เข้าใจด้วยนะครับผม ก็ก้านเดิมมันนะครับผม ของรถรุ่นนี้ มันจะเหมือนกับ พวกเวฟร้อย เวฟร้อยก็คือนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยจะขึ้นทางแขนนะครับผมจะขึ้นทางฝาคลัตช์มานะครับปั๊มปั่นเข้าฝาคลัตช์ฝาคลัตช์มาปลายข้อเหวี่ยงนะครับปลายข้อเหวี่ยงมาเลี้ยงคลัตช์3ก้อนก่อนนะครับ มากองขี้ขยะก่อนสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องสะอาดนะครับ เข้าไปในรูแขนข้อเหวี่ยงนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาขึ้นที่สลักนะครับผมสลักลูกสูบ สลักก้านสูบนี่แหละ นะครับมาขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ออกมาเลี้ยงก้าน มาฉีดออกก้านปื๊ดมาเลี้ยงสลักลูกสูบนะครับ แล้วก็มาเข้ากระโปรงลูกสูบ มาออกตามร่องแหวนต่างๆนะครับทีเนี้ยถ้าเรานะครับยืดใส่ก้าน2จังหวะนะครับ ที่มันเป็นรูแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือรูล่างเนี่ยน้ำมันเครื่องจะเข้าไม่ได้แล้ว นะครับพอเข้าก้านไม่ได้เสร็จปุ๊บลูกติดลูกเบรกก้านไหม้ ก้านไหม้สลักไหม้ลูกสูบติดบ่อยนะครับผมอย่าว่าแต่ดันโลเลยครับดันเมตรก็ติดแล้วครับผมเผลอๆลาก1 2 3นะครับลูกเบรกท้ายสะบัดคลัตช์เสียเกียร์สะดุดเลยนะครับผมอันนี้ก็วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันนะครับ สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับคาเซ่นะครับผม KSR นะครับพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราทำยังไงนะครับก็มาดูคร่าวๆกันก่อน นะครับคร่าวๆก็คือนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าเราอยากให้มันขี่ดันได้ยาวๆเหมือนเดิมโดยที่ใช้ก้าน2จังหวะ นะครับผมเราก็ต้องเจาะรูล่างนะครับก็คือรูเนี้ยนะครับ ผมยืดข้อเหวี่ยงเองนะครับผมเจาะไปแล้วเรียบร้อยนะครับพอเจาะรูเสร็จปุ๊บเจาะสลักตาม นะครับผม สลักลูกสูบเนี่ยนะครับสลักก้านสูบเนี่ยเจาะตามเสร็จปุ๊บรูน้ำมันเครื่องรูนี้ก็จะออกรูนี้แล้ว จะออกรูสลักแล้วนะครับผม ออกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราเจาะไปแล้วนะครับแต่มันมองไม่เห็นนะครับต้องเปิดไฟให้ดูหน่อยหนึ่งนี่ครับ เห็นไหมครับผม นี่เห็นรูไหมครับนี่คือรูเลี้ยงน้ำมันนะครับ 2.5 มิล นะครับผมมาจากรูนี้เลยนะครับเท่ากันเลยปุ๊บหมอกรูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองนะครับทำการนะครับทดลองก่อนนะครับผมนี่ครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับต้องทดลองนะครับ หยอดน้ำเข้าไปครับในแขนข้อเหวี่ยงนะครับผมนี่ คิดว่าตรงนี้เป็นน้ำมันเครื่องแล้วกันนะครับหยอดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับผม หยอดเข้าไปนะครับเต็มรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าที่เราเจาะมันทะลุถึงกันมันจะออกมาเลี้ยงก้านจริงนะครับผมนี่ครับหยอดเข้าไปนะครับยกเลย ยกขึ้นนะครับผมน้ำนะครับจะไหลจากที่สูงมาที่ต่ำนะครับเห็นไหมครับออกแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับธรรมชาติที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอนะครับผม นี่เห็นไหม ทีนี้นะครับเราเจาะทะลุผ่านและเรียบร้อย น้ำมันเครื่องเลี้ยงปกติและก้านไม่พังแล้ว นะครับทีนี้นะครับเราอยากให้ลูกสูบ นะครับไม่พังจะให้น้ำมันเครื่องวิ่งสาดออกมาตามก้านตามรูเนี่ย ทำยังไงนะครับอย่างน้อยๆให้ออกรูนี้สักหน่อยก็ยังดีเพราะอะไรรู้ไหมครับข้อเหวี่ยงมันหมุนนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นรอบนะครับน้ำมันเครื่องมันต้องสาดทั่วหมดแหละอย่างน้อยมันต้องสาดเข้าปอก เข้าปอกกับเข้าเกียร์ด้านหลัง นะครับผม ยังไงก็ต้องสาดแรงแหละแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแรงมหาศาลเลยพันรอบหมื่นรอบ นะครับเผลอๆแต่งแล้วนะครับ 13,000 14,000 รอบด้วยนะครับทีนี้นะครับน้ำมันวิ่งนี่เข้านี่ออกนี่ ป๊าด ตรงนี้ไม่มีอะไรปิด โล่งโล่งนะครับผมโอกาสที่จะเข้าก้านมันก็น้อยนะครับผมทีเนี้ยนะครับเราก็ต้องกึ่ง ปิดรูซะเลยนี่ ปิดรูอย่างนี้นะครับผมทำยังไงก็ได้ให้เป็นสลักตันแล้วมีรูน้ำมันวิ่งนะครับผมถ้าเป็นสลักตันแล้วไม่มีรูน้ำมันอันนั้นก็เจ๊งเหมือนกัน นะครับก็ ยกตัวอย่างอันนี้ นะครับ2จังหวะ ตัวนี้คือนะครับ สลักตันแต่ไม่มีรูน้ำมันอันนี้ก็เจ๊งเหมือนกันนะครับผมใช้ไม่ได้ นะครับที่จะใช้ได้เป็นแบบไหนนะครับก็คือเป็นแบบสลักเดิมของมัน ตัวนี้ ผมหยิบยกตัวอย่างตัวนี้มาให้ดูแล้วกัน นะครับตัวนี้คือสลักตันแต่มีน้ำมันวิ่ง ก็คือน้ำมันเข้าช่องนี้นะครับผมแล้วก็ มาออกช่องนี้นะนี่ จะมาเลี้ยงก้านเลี้ยงลูกปืนได้นะครับ ตันนะครับ ทีนี้วิธีทำสลักกวงให้มันตัน ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ครับอลูมิเนียมแท่งนะครับผมที่ท่านมี นะครับ หรือจะเป็นยางซุปเปอร์ลีนเป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับกลึงแล้วก็อุดเข้าไปในนี้ นะครับผม อุดเข้าไปสัก 2-3 มิลก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับ เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนครับ สวัสดีครับ